โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับหลวงไข่แหละ
Maddison. In it goes! And his fans are loving Makes the perfect connection, and he has so much pace on it.
ซึ่งวันนี้ เรา อยู่กันในแม ตช์ที่เก้า
It's a great goal.
ถึง สิบหก แล้วกันนะครับผมวันนี้จะรีบไปอย่างเร็วเลยนะครับจาก part ที่แล้วเราก็ได้ตัวดีแคนไรท์นะครับเพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับก็เอาลงไปเลยครับไปดูกันว่าการเล่นของเขาจะเป็นยังไงเริ่มกันที่ World Class ครับเราเจอทีมระดับสามดาวครึ่งนะครับคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ไม่ยาก นี่ครับมาที่เดคลนไรท์ครับได้จ่ายเข้า มาข้างในแล้วนูนเยสยิงโอ้โห
Foden, what a chance! The first blow of the day struck early, one nil.
เข้าไปแล้ว ครับ จากการต่อบอลชุดเดียวครับผมมาที่ปริญญามาที่ไรไรฝากมาปาเกต้า
Onto Rice, pushing forward with options available.
โฟเดน ครับหลุดไปแล้วยิงยังไงครับโอ้โห
And it's on now. And it's cleared away off the line.
โดน สกัดออกมาได้ปาเกต้ายังจับ บอลได้อยู่เอาเมรอนยิงโอ้โห
Oh, it's still in there.
ชนคานครับโอ้
Body in the way. Off the cross.
โดนบุกบ้างครับ
Making good progress here. And a cross that could be dangerous.
เปิดเข้ามา ด้านในพอลโตเรสสกัดไว้ได้บอลมาที่
Well, the danger's still there.
กราซี่ มาที่อินกรีซยิงโอ้ โหชนคาน
It's back off the bar. And it's with the keeper now
แลก กันคนละคานครับ จังหวะนี้
after such a close.
ปาริญญาตัดบอลไม่ติดครับ นี่ฮะมารอบหลังสกัดไว้ได้ จากรับเป็นรุกอะครับ เอาเมรอนกระชากเข้าไป แล้วเปิดเข้ามาโอ้โห
Allowed to go a long way with this.
ดีเคนไรท์มงแย่งมาได้ครับมาที่โฟเดน โฟเดนกระชากครับฉีกไปด้านข้างวกหลบมาด้านในปาเกต้ายิงโอ้โห
Foden. Real opportunity. Somehow he...
แล้วโดนโขกบ้างแล้วครับ
This.
ลงไปเฮ้ย
It might still happen.
ไรส์โอ้ไรส์ช่วยสกัดไว้ได้ครับท่านผู้ชมอุ้ย มาติเนสเกือบไปแล้วครับพอล
The goalkeeper ready for it.
โตเรสสกัดออกมาได้ครับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรก
Really good stop. And that's...
ครึ่งหลัง โดนบุกมาบ้างครับผม
Can he get the cross in?
มาติเนสโอ้
And still danger here.
โหออกไป เกือบจะถลำอีกแล้ว
It's keeper's ball.
ไรส์ ปาเกต้ามาที่โฟเดน
Lucas Paquetá.
โฟเดนฝากมาเอาเมรอนตัดเข้าในโอ้ โห
And ready.
โยนไปปริญญาฝากไปโฟเดน
Palhinha.
โฟเดนล็อกกลับเข้ามาตบมาที่ ปริญญายิงโอ้โหอะไรครับเนี่ย
Genuine chance. He'll be furious with himself for that.
ชมนกชมไม้เลยครับจังหวะนี้ปริญญาโอ้ดีแคนไรท์ครับส่งแบบตอกส้นมาให้
Rice.
โฟเดนพลิกยิงโอ้โหติด
Great chance here.
นายประตู
Oh, it's still...
Kick on from here.
ไรท์เนี่ยเป็นตัวรับนะครับถ้าใครไม่อยากให้หลุด ตำแหน่งเนี่ยใช้ไรท์ไว้ผมว่าก็โอเคนะครับคล้ายๆปริญญาเลย
Pedro Porro.
คือเขาจะไม่ผีผามบุกขึ้นไปอ่ะถ้าเล่นเกมรุกอาจจะไม่ค่อยมีตัวเสริมเราค่อยสั่งให้มันขึ้นไปข้างหน้าเองก็ได้นะครับดูเย็นมา
Lucas Paquetá.
ที่อาเมรอนจิ้มเรียบร้อยครับโอ้โห
Has to be. And they've scored again. That puts them further in front.
สุดปลาย เท้าลูกนี้
What?
ผมรู้สึกถูกชะตากับอันเมรอนยังไงก็ไม่รู้ทั้งๆที่ตอนหลังผมมีบู
Finish. His movement is great.
คาโยซาก้าของอาร์เซนอลครับแต่ว่าใช้งานจริงนะผมรู้สึกว่าผมอาจจะ
He finds a yard of space.
คุ้นกับอัลเมรอนมากกว่า
Phil Foden.
มาที่นูนเยส
Darwin Nunez.
นูนเยสครับโอ้ โห
On he goes. Terrific.
นี่ขนาดแตะยาวนะครับ
Nunez.
ยังมาได้เรื่อยๆมาที่ปริญญาครับปริญญาโยนเข้าในโฟเดนโขก
The keeper quick to get across and make Palhinha.
อะไรครับเนี่
There first,
ย
his head.
กรรมการเป่านกหวีดหมด เวลาครับหลวงไข่
The final whistle.
ชนะ
A positive, at least as far as the away fans are concerned.
เอ ไอระดับ World Class ไปได้ สองศูนย์ ต่อไปจะเป็นทีมโห เจอแต่ทีมโหดๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมรอบนี้ขอเล่นเป็น professional แล้วกันนะ เพราะว่าไม่อยากเสี่ยงแล้วครับ สี่เกมแรกเนี่ย
Former Arsenal and West Ham United midfield man.
ผมไปเสี่ยงแล้วแต้มมัน หล่นนะครับให้ดูเฉพาะลูก ยิง
Could it be?
โฟเดนครับ
And a goal!
หนึ่งศูนย์ ครับ โดนสวนบ้างครับฮาแลนด์
Haaland.
ทีมมันแข็งอะครับผมไม่อยาก
And pulled back. Oh, so near, off the post.
การินชา โอ้โห โดนซ้ำเข้าไปครับ อะไรครับเนี่ย professional จริงครับ
Yeah.
เปล่า
Moving the ball forward, how creative can they be?
นูเย ส ปาเกต้า
Paqueta.
ปาเกต้าล็อกเข้าใน จ่ายมา โฟเดนยิงแล้วซ้ำด้วยนูน
Foden to put them ahead and not cleared away.
เยสไรส์ไรส์ไม่ยิงบ้างหรือไง เนี่ย
Can they convert?
นูนเยสครับ โอ้โหจริง
In it goes! A brace for himself!
การยิงของไรส์ก็ใช้ได้นะ
No!
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสจะแจ้งครับ
Uh,
ปาเกต้าม้วน
some of the fans are screaming, have a go.
อัลเมรอน อัลเม
Almiron, real chance.
รอนยิงเองครับ โอ้โห
A goal here!
But I think he should probably do better.
นี่ครับ มุมแทบจะไม่มี กรรมการเป่า
The referee blows for full time.
นกหวีด หมดเวลาครับ ชนะ เอ ไอ Professional ไป สี่หนึ่ง ครับ ก็ไม่เข้าเป้าครับ แต่ว่าก็ยังดี ขึ้นมาที่ Elite สาม ครับ เกมถัดไปก็ยังเล่นเป็น Professional นะครับ เริ่มเข็ดขยาดกับบอทดาวเต็ม Chemistry เต็ม ถ้า เล่นเอารางวัลมันต้องเอาชัวร์ไว้ก่อน
What we've got. I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Rob.
นะท่านผู้ชม ต้อง ขออภัยเลย
Darwin Nunez.
นูเยส
Almiron.
มาที่อัลเมรอนครับ
Oh, genuine chance.
จ่ายมาโฟเดน ยิงครับ
And a goal!
โอ้โห
What?
หนึ่ง ศูนย์ ครับ
Just listen to this noise.
ปารินยา อัลเมรอน นูเยสครับ
He's in behind.
หลุดแล้วครับผม จะทำได้ไหมยิงด้วย ซ้ายครับเรียบร้อย
It's gone in!
สองศูนย์
Well, they're really in the mood here. Can
ถือว่ามาดูกันแล้วกันว่าหลวงไข่จะยิงได้ ห้าลูกหรือเปล่านะครับ
Almiron.
ถ้า Professional ขอตั้งเป้าไว้ที่ ห้า ลูก
Under real pressure here.
โอ้โหลูกนี้นูน เยสยิงไม่เข้า
Well, quite simply not.
ครับ ทดเวลาแล้วครับกรรมการก็เป่า
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
นกหวีดหมดเวลา ครับนัดนี้ ถือว่า ทำได้ไม่ดี
Third of the pitch.
ครับผม
It's a really good result for them.
ชนะ ไปแค่สองศูนย์ ครับ เอาเป็นว่าเราจะตั้งเป้ากันที่ ห้า ลูกนะครับ ถ้าเป็น Professional ถ้าทำไม่ได้ก็ถือว่าไม่ผ่าน นัดถัดไปครับ Chemistry ยี่สิบเอ็ด นักเตะ ห้า ดาวเต็มเรตติ้ง แปดสิบสี่ จริงๆ เรตติ้งมันมีดึงกันได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเอาตัวสำรองคะแนนต่ำลงมามันดึงเรตติ้งหลอกคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับ
Pulls it back. And the ball is still alive.
เจซุสครับ ปาเกต้า โอ้โห ตอกมาแอนซูฟาติครับเริ่มเบื่อครับผม
Ansu Fati. Now for the finish.
เอาตัวสำรองมายิงเล่น
And there it is.
บ้าง
one nil already.
He just glides past his man.
อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าใครอยากจะหลอกคู่
The defender just can't live with him.
ต่อสู้ครับว่า เอ้ยพลัง เราน้อยว่ะกดมาดิ
But then he's still got to finish it.
อะไรอย่างเงี้ยครับ
He just locks the keeper in the eye.
ให้เอา ตัวสำรอง เป็นแบบพวกทองแดงใส่
It's able to slip.
เข้าไปนะครับผม
Keep going, says the referee. Advantage.
ก็จะดึงเรตติ้งเราลงมาได้
Now to deliver a good ball in.
โดกูเปิดเข้ามา โด กูแมนซิตี้นัดล่าสุดนี่คือฟอร์มแบบร้อนแรงมาก
Somehow, it's evaded everybody. Ansu Fati,
แอนซูฟาติ
can he finish?
ฟาตินี้นัดล่าสุดก็ยิงแมน
Oh, penalty.
ซิตี้ได้นะครับที่เจอกัน
What a huge opportunity.
และได้จุดโทษครับ
two nil.
ปาเกต้า ซัดด้วย
Well, if there were any nerves, they didn't.
ซ้ายเข้าไป สองศูนย์ครับ
Well-taken penalty.
เจซุส
Jesus.
มาที่ ฟาติครับ
Ansu Fati.
ฟาติกระชากเข้าไปไปที่ปาเกต้า
Paqueta.
ปาเกต้ายึกยักรอเพื่อนเติมครับ ยังไงครับ จ่ายกลับไปที่ฟาติฟาติล็อกครับแล้วก็ยิงด้วยขวา
Ansu Fati. Real opportunity. Ansu Fati. And that's two for him today.
เข้าไปสวยงามครับผมเจซุส
Away they go.
ไปที่โดกู บอบบางกันท่านผู้ชมโดกูผมรู้สึกว่าผมชอบอาเมรอนมากกว่า
Ansu Fati.
มันจับบอลห่างด้วยแล้วยิงไม่ค่อย คม ปาเกต้าครับ
Oh, a great chance. And they've scored again.
ยิงด้วยขวาลูกนี้ตบ เข้าซ้าย
It's become a question of
เกือบจะได้ตามเป้าแล้วครับท่านผู้ชม
Jesus.
ปาเกต้า
Paqueta.
ตบเข้าในมาฟาติไปที่เจซุสเรียบร้อยครับ
Ansu Fati. What a chance. One more to the total, and there's no sign of them stopping.
ห้าศูนย์ ครับ ในครึ่งเวลา แรกครับผม ก็ผ่อนคลายได้แล้วครับหลังจากนี้ ปัจจุบันทีมหลวงไข่ก็ไปไกลกว่านี้เยอะครับ แต่ว่าคือเอามาทำคลิปช้า ท่านผู้ชมก็เลยเห็นเป็นชุด
In possession.
ก็จะมีทีมที่ค่อนข้างจะอัปเดตกว่านี้เยอะเลยครับ
And this could be. They've got another, and he's got another.
โอ้โหไป หกศูนย์แล้วครับผม เจซุส
Two for the...
เจซุสมาที่ โดกู
Oh, could be a chance here.
โด กูยังไงครับ โอ้โห ยังไปได้อีกครับ
Oh, this is getting unbelievable. It is an absolute thrashing.
โดกู ลูกที่เจ็ดครับผม มันเร็วนะครับ โดกู แต่ว่าถ้าโดนกระแทกหรือ
Well, this is a neat and tidy finish.
ดิฟเนี่ยมันห่างตัวครับทำให้โดนสกัดง่าย
His movement is great.
ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้
He finds a yard of space, and then it's so
แล้วก็ ยิงเนี่ยไม่ค่อยคมด้วยครับ แต่ว่าลูกนี้เขาทำได้ครับ ฟา ตีตัดบอลได้
Working hard to win the ball back.
ครับ ยังไงครับ กระชากเข้ามาด้านในเห็นไหมครับ ฟาติก็จับ บอลห่างเท้านะครับโดกูก็ห่างเหมือนกัน
Keep going, says the referee. Advantage.
แต่ว่ายังไงนี่ฮะ
Can he finish? It might still happen.
ยิงไม่เข้าครับ
Fati.
ฟาติอีกครั้ง
Genuine chance.
เจสุดล็อกแล้วยิงโอ้ โห อะไรครับเนี่ย
Oh, top quality goalkeeping.
โอ้โหขลุกขลิกมากเลยลูก
And two becomes three as he completes his hat-trick.
นี้ ปาเกต้า ยิงเข้าไปได้ครับ
A superb performance.
สุดท้ายแปดศูนย์ ครับ
Ends.
เกินเป้าแล้วครับนัดนี้ เจ ซุด
Now there could be a chance to counter.
มาที่โดกูครับ ไปที่เจซุด
Jesus.
เจซุดเขายิง เยอะจังวะ
And it's on now. And there's the hat-trick.
เก้าศูนย์ ครับท่านผู้ ชม
He'll be taking the match ball home.
บอกตามตรงว่าปัจจุบันผมขายทิ้งไปแล้วนะครับ เจซุดพอเอาไปลงทีมใหญ่ตัวจริงคือเขาสากกระเบือขึ้นมาเฉย โดกูครับ
Oh, a great chance.
ยังไงครับ ปีกแมนซิตี้เนี่ย
And the keeper's done.
ยิงไม่ค่อยคมครับ
And away, they've got it clear.
ตัวจริงก็เที่ยวยิงเฉียวไปเฉียวมาอยู่ครับผมท้ายแอสซิสต์พอได้
Ansu Fati, great chance here.
เจ ซุด
And the ball is still alive.
เจซุดยังไง แล้วกรรมการเป่า
Don't think he could
And the final whistle
นกหวีด หมดเวลาครับ หลวงไข่ชนะ
wraps up.
apart at times and produce some top quality results.
เอ ไอ Professional ไปได้เก้า ศูนย์ ครับได้ตามเป้านะนัดนี้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด แต้มครับ ก็ถือว่าดีเลย ก็หมดแล้วครับ เรารีกันใหม่ครับ รอบนี้มีสองดาวให้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็มีโอ้ก็โหดใช้ได้นะครับ ทีมที่เหลือ ทีมแรกกันก่อนแล้วกันนะครับ กด World Class เอาแต้ม ฟอลโล่หาตัวจ่ายมาที่บาลินยา
Decent position.
กลับไปที่เจซุด เจซุดม้วนครับแล้วก็กระชากเข้าไปยังไงครับ
Might go ahead.
แล้วยิง โอ้ โห
And off the post.
จะยิงเสาแรกครับ แต่ชนเสาครับ
It's available.
มาอีกระลอกหนึ่งจ่ายมาด้านในสโตยังไงครับ โอ้โห
Well,
อะไรครับเนี่ย โดนบุกจังเลยหลวงไข่ <laughs> บอด World class สอง ดาวครับ ไรท์สกัดไว้ได้ครับดีแคนไรท์หมดเวลาครึ่งแรกหลวงไข่ยังยิงไม่ได้เลยครับผมปริญญา มาที่อัลเมรอน อัลเมรอน ล็อกกลับมาจ่ายมาเจซุสยิงนี่แหละครับต้องขายครับ ไม่รู้จะโทษคนเล่นหรือคนยิงดีถ้าโดนสวนมาครับมาติเนสเซฟไว้ได้ แทงทะลุมาที่เจซุสฝากไปอัลเมรอนครับอัลเมรอนหลุดแล้วครับยังไงจะยิงเองเลยไหมเรียบร้อยครับ ซัดด้วยซ้ายครับไม่เหลือเท้าถนัดเลย โอ้แล้วนี่บอลยาวสวยมากครับมาที่ฟาตี ฟาตียังไงครับผมเห็นเพื่อนไหม สับขาหลอกโอ้แล้วก็จ่ายไปผิดตัวครับรู้สึกเจซุสทำงานไม่ค่อยได้หลวงไข่ก็เปลี่ยนนูนเยสเข้าไปครับแล้วก็เอาโฟเดนกลับมานี่ครับครึ่งหลังมาโฟเดนครับได้ เริ่มออกลายปาเกต้าครับ จ่ายไปอัลเมรอนอัลเมรอนยังไงครับล็อกเข้ามาโอ้โห เหนือชั้นจริงๆครับอัลเมรอน พลังแค่แปดสิบเอ็ดเองครับแต่ผมรู้สึกว่า พลังเขาเหมือนแปดสิบห้าครับคือพลังที่เราต้องใช้คือมันดีมากแล้วก็ play style ของอัลเมรอนนะครับก็จะมีแบบ rapid นะครับแล้วก็แบบพวกเลี้ยงบอล ติดเท้าดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับโฟเดน ไปที่ปาเกต้า นาทีที่แปดสิบแล้วครับผม อัลเมรอนครับ ตัวจี๊ดของเราไปอีกแล้วครับยังไงครับตัดเข้ามาปาเกต้าซัดเต็มข้อด้วยข้างซ้ายครับโอ้โห ไม่ต้องจับเลยครับลูกนี้ สามศูนย์ ขอมาดีใจกับกล้องหน่อยนะนานๆได้ออกกล้องสักทีไปที่ปริญญาพอโลเติมครับพอโลเติมเกมขึ้นมาโยนฝากข้ามมาที่โฟเดนโอ ในที่สุดเขาก็โขกเข้าไปจนได้ครับนี่ฮะ super sub ของเรา ตอนแรกเอาแอนซูฟาติลงมาทำอะไรไม่ได้ครับโฟเดนลูกนี้ได้กระโดดโขกแบบโล่งๆโขกไม่เข้าก็ไม่รู้จะยังไงแล้วครับลูกนี้ดูครับพอโลชิปมาโฟเดน แล้วกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาครับหลงไข่ชนะ เอ ไอ World Class ไปได้ สี่ศูนย์ แต้มอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ครับถือว่าเข้าเป้าเลยจากนั้นหลวงไข่ก็ขายครับเจซุสไว้เอาเงินไปซื้อตัวอื่นบ้างครับเกมที่เหลือก็เล่นเป็น professional นะครับผมไปลุ้นทำห้าประตูกันนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่าอาเมรอน มาที่พอลโตเรสยิงโอ้โหกองหลังของเราครับ ปัจจุบันหลวงไข่ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับพอลโตเรสอัปเดตช้าไปนิดนึงต้องขออภัยท่านผู้ชม อาเมรอน มาที่ปาเกต้าครับลูกที่สองจะได้ไหมแทงหลุดมานูนเยสสกิดโอ้โห ยิงช้าไปหน่อยครับลูกนี้ อีกอย่างนูนเยสเป็นคนที่จับบอลแล้วห่างตัวนะครับผม ถ้ากระชากหนีอะ ดี
Well, here we can see it again.
แต่ถ้าแบบหลุดไปอย่าง
It's a lovely ball in behind, perfectly timed.
นี้แล้วกระชากยาวนี่คือ แบบเนี่ยฮะ
And just look at that finish. It's clever, it's audacious, and it's well taken.
ต้องถีบครับ
Could be dangerous.
โอ้ไรแทงมาสวยมาก ลูกนี้นูนเยสหลุดไปยิงเข้าไปง่ายๆครับ
Well, now in a dangerous position. And a goal! That's his break.
สามศูนย์ ครับ
They just can't. Playing advantage here.
มอริ โนเติมขึ้นมาแล้วปาดเข้า มานูนเยสยิงครับ
Looking for a teammate. Made it a hat-trick.
สบายสบายครับลูกนี้
Absolutely unplayable.
สี่ศูนย์ เอาเมรอน ฝากมา โฟเดนหามุมยิงไปเข้าไปโอ้โหสุดสวย
Is it going to be?
กรรมการ เป่านกหวีดหมดเวลาครับ
And that is that. The referee blows his whistle.
หลวงไข่เขาทำได้ตาม เป้าครับชนะ
We saw good individual performance, saw an attack they played really well.
เอ ไอ Professional ไป ห้าศูนย์ ครับได้ไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม
What a performance that was today.
แต้มเนี่ยครับ แต้มมันควรจะเท่านี้ครับ ขั้นต่ำที่เราจะทำได้เนาะถ้าไปเล่น World Class Legendary แล้วพลาดขึ้นมาได้ สามร้อย แต้มนี่คือเสียหายหนักนะครับ ขึ้นมาที่ Elite สอง ตอนนี้ก็เป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของ Player นะครับ ถ้าเป็น Elite สอง เนาะ Elite หนึ่ง จะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อไปครับ แมตช์ที่ สิบห้า ครับ ก็ถือว่าทีมโหดใช้ได้ครับ หลวงไข่ยังไม่ค่อยกล้าครับ ช่วงหลังคือเน้นเซฟแต้มอะสับขาหลอก สี่ ห้าทีแล้วยิงโอ้โห
Trying to carve out the angle. And there's the first goal.
ยิงธรรมดาโลกไม่จำอะ
It looks the right ball.
ปาเกต้าหลุดแล้ว ครับ
Now for the finish.
จะทำได้หรือเปล่ายิงด้วยซ้ายไหลๆไป ครับผมสอง
Oh, you can't stop them now.
ศูนย์เหมือนเดิมครับให้ได้สักห้าลูกครับ นูนเยสกระชาก ไป
Nunez, what a chance.
แล้วยังไงครับ ล็อกกลับเข้ามา
Could be now.
โฟเดนยิงครับสามศูนย์
Well, there's another.
อัลเมรอนครับ แทงนูน
They found a way through.
เยสแทงหลุดดีจริงๆครับ speed เก้าสิบ
Nunez.
กว่าครับตัวนี้ โอ้โห แล้วยังไง ครับเหมือนจะลอด
And another. It seemed all over before, but there's another to really seal it.
ขานายประตู เข้าไปครับลูกนี้สี่ศูนย์ แล้ว ครับ โดนสวนมาบ้างครับ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับ
And it's all over. Happy faces right around the ground.
รอบนี้ทำไปได้แค่
What are your thoughts, Sue?
สี่ ศูนย์ครับไม่เข้าเป้า
That was a dominant performance.
แต่ก็ถือว่า
They just couldn't live with him from perspective.
ยังโอเคอยู่ครับ
Created lushes too. It
ได้ไป ที่
was actually easy in the end.
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต้มครับ ไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย แต้ม จากนั้นหลวงไข่ก็เสริมทัพครับ รู้สึกปาเกต้ามันเหนื่อยบ่อยครับ เอาฮาแวตทิ้งครับ แล้วก็เอาเมดิสันเข้ามาแทน นัดสุดท้ายครับของ เกมที่
And keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson.
สิบหกครับ เจอตัวโหดแล้วครับ
Um,
ลองเอาโดโกมาใช้ดูอีกทีนึงครับ เผื่อติดใจ
Palhinha.
ปริญญายึกยัก ฝากมาที่แมดดิสันยิงโอ้
Maddison.
โหลูกนี้
In it goes! He scored on his debut,
ไม่ได้ยิง power shot ด้วยนะ ครับ คือตอนนี้คือหลวงไข่ยัง
and his fans are loving that.
ยิง power shot ไม่เป็นครับ ตอนที่อัดคลิป ปัจจุบันนี่คือแบบยิงถนัดแล้ว ลูกนี้ไม่ได้ยิง
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
power shot ครับ แต่ว่า แบบบอลพุ่ง แบบสวยงามมาก
He makes the perfect connection, and he has so much pace on it.
แมดดิ สันปกติยิงไกลดีอยู่แล้ว ลูกฟรีคิกอะไรเงี้ย
It's a great goal.
เรียบร้อย ซื้อมาก็ได้ใช้งานเลยครับ แต่แมดดิสันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยลงไป ช่วยเกมรับนะ
Now could they make something happen?
จะเน้นเป็นเกมรุกนะครับ นูนเยสยังไงครับ หลุดไปครับ
Must be!
ยิงโห
And a goal!
ปริญญาครับดักบอลได้ครับ แล้วยังไงครับ ไปเองครับลูกนี้กองกลางตัวรับ
Opportunity it is.
ยิงเข้าไปครับโอ้
And a goal! He's put a moment.
ปกติยิงนกตกปลาครับ สามศูนย์ฮะ นูนเยสมาที่แมดดิสัน
James Maddison.
แมดดิสันล็อกเข้าในกลับมาที่นูนเยส
Darwin Nunez.
นูนเยสยังไงครับผมโอ้โหแล้วเห็นช่องครับพลิกไปแล้วก็โอ้โหแปรยิงเลือด
He's in behind.
เย็นอีกแล้วครับลูก
And he's made it a brace for himself.
นี้โอ้โหแมดดิ สันหลุดครับลูกนี้แมดดิสันยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
And he's made headway. Oh, a goal! That's... But they do take it well, you have to say.
ฉีกไป ขวาแล้วก็ หักไปทางซ้ายครับ มาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนซง
Alexander Arnold. And so the final whistle here.
ซน เฮืองมินครับ
The visit.
ยิงนกตกมาครับ หลวงไข่ก็ชนะไปได้ ห้าศูนย์ ตามเป้านะครับแต้มก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า แต้มครับ ถือว่าแปดนัดหลังเนี่ยคือเน้นเก็บแต้มเลยนะครับผมคลิปหน้าผมว่าจะเริ่มทำครั้งละแปดนัดนะครับมันจะได้ไปเร็วหน่อยนะครับเพราะปัจจุบันผมเล่นไปไกลแล้วแต่คลิปยังไปไม่ถึงไหนเลยสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับถ้าท่านถูกใจลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับโย